อยู่เฉยๆนะเปาอย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอเคกลับไป
อ่า ไป
เคยไปเห็นที่ไหนมา
สวัสดีครับวันนี้มาดูอะไร จระเข้อ๋อนี่มาฟาร์มจระเข้ครับ ลั่นทะเลฟาร์มจระเข้นะไปดู เสียค่าบัตรก่อนไปใช่ไหม
นี่ไงพี่
โอ้นั่นน่ะคือหนังไอ้เข้
เดี๋ยวทุกคนเห็นนะมันอันตรายแบบ
อ่า
คนละห้าสิบค่ะแล้วก็อาหารหนึ่งร้อยบาท
เด็กฟรีนะนี่
แต่แค่เรื่องของขา
ใช่นั่นเฮ้ยไอ้เข้ยืนสองขา
ดูป่าแค่นะเนี่ย
โอ้มีปากไอ้เข้ด้วย
อันนี้กระดูกมีอีกนะกระดูกไก่
เออ โอ้หัว หัวไอ้เข้หัวไอ้เข้
มีเต็นท์มีเต็นท์มีเต็นท์
ไปไปไปเราข้างนอกดีกว่า
นี่ไอ้ที่ตัวเป็นแบบนี้
โอ้โหกล้าจับด้วยเหรออุ้ยหนังไอ้เข้ โอ้ยหนังมันนิ่มอยู่
มันนิ่มอยู่ ตรงนี้อ่ะ
เออจับตรงนี้เอาเลยไปไปตามแม่ไปแล้ว
อันนี้อัดคลิปลงยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
ตามมา ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้จระเข้เฮ้ยจระเข้สู้กับไดโนเสาร์เปล่า
อ้าวอังบ้ามานั่งกันแล้ว
นี่ โอ้
ไป
จระเข้สู้กับไดโนเสาร์
ไป
อ๋อแม่ถ่ายรูปหน่อยครับแม่ จระเข้ตัวจริงเลย เนี่ยอยู่ในถังนึกว่าถังขยะนะเกือบเออเกือบเอาขยะมาทิ้งแล้วนะดูดิ
อันนี้คือทำไมแยกไว้อะคะ
อ๋อ
อ๋อนี่ไว้ถ่ายรูป
ได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อมันไม่กัดใช่ไหมครับ อ๋อ
ได้เลยเขาปิดปาก
เขาให้ไปนู่นแล้ว
อ๋อ
ไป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 
แต่คือจะจับจะจับก็ต้องบอกอะไรเงี้ย
ไป อ๋อใช่ครับ
เออไม่ใช่อยู่ๆไปจับเองเลย
มันกัดไม่ได้นะมันพันตัวเล็กไป
อ๋อได้ตอนนี้เราจะไปไหนกันอั่งเปา
ฮะโอเค
หายแค่เอาไป
ไปช่องบ้านไหน
ไหนนี่คืออะไร
บ้าน
บานเอ้าผิดทางไปทางนู้น อุ้ยนู่นไอ้เคพันอะไรล่ะลิ้นห้อยด้วย <laughs> ขามันโยงมากเลย
ไหนแค่ ตัวไหนแค่ป้า
เอากำลังเข้ามา
พี่โก มาอุ้มนะ
ยุบ ปุ๊บ เอาไป
แม่ระวังนะ
อ่าแม่ระวังสะดุดล้ม
อ่ะเนี่ยทางเข้า
ไปหาพี่
คุณเคยมาเลยคุณเลิก เคยมาไหมครับ
มา
เรามีแค่นี้
ครั้งสองครั้ง
อ๋อนี่เป็นอาหารให้เขาเป็นหัวไก่
ขอตัวขอตัวหน่อยครับ
นี่อ่ะหัวไก่เดี๋ยวเราก็ไปเจอครับ อ่า
อืม
เอาไปแล้วครับตอนนี้ไปหาไอเคแล้วเอ้ยอย่าวิ่งดิ
มันมีแค่นี้เหรอ
ครับ
แค่นี้
เดี๋ยวเป็นบ่อจระเข้อ๋อแต่อันนี้เป็นจระเข้ตัวน้อย เอาขึ้นมาขึ้นมา
ขอตัว
ดูตัวนี้ดิ เอาลงไปนั่น
เดี๋ยว โอ้โห
โอเค ของจริงเลยอ่ะ
ระวังระวัง
โอ้โหดู ยัวเยี้ยเลยอ่ะ
ป้าแบแค่นอนเลย
เฮ้ย เออคุณเลิกครับผู้เชี่ยวชาญด้านไอ้เข้ทำไมไอ้ตัวนี้มันหัวหัวสีฟ้าครับเนี่ย
อ๋อมันเป็นมุดขี้โคลนมาครับ
<laughs> อะไรครับ โอ้นู่นโอ้เขาให้อาหารแล้ว
อ๋อ
โอ้ เป็นไงบ้าง
ป้าเป็นมันอ้าปากนอนอ่ะนี่
ใช่โอ้เป็นไงบ้าง
หนูให้อาหารอาเคแล้วอ่ะ
เออ
ทำไมหัวเขียวหมดเลยอ่ะ
เออ
โอ้ระวัง
อ๋อ
เขาเขาไม่ได้ล้างบ่อโคลนมั้งครับ
นู่นไงบ่อมันสีเขียว
ป้าป้าป้า อาโป
มันมันเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ
อ่า
แม่ครับ ปอให้อาหารแล้วอ่ะ
เออ
ให้อาหาร
ดูครับดูครับเดี๋ยวเราจะให้อาหารกัน
อาหารพี่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ไปนู่นแล้ว
เออ ครับ
ตัวใหญ่นะนี่ไม่ไม่กระดุกกระดิกเลย
เออ
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะน่าจะเป็นตัวแม่นะ
ดูอ้าวอ้าวเขาจะอ้าปากนะ
นี่นี่มีใหญ่กว่านี้อีกนะ
แต่จริงๆไซส์มันจะใกล้ๆกัน
อ๋อครับ
เหมือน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 เขาเบอร์อ่าคอกคอกลูกเหมือนเขาแยกคัดไซส์อ่ะ
อ๋อ
ไอตัวนู้นน่าจะเป็นกรเด็กโขงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่พันธุ์หรอกน่าจะเป็นเด็กโขง
เอาเด็กโข ซิ่วมานะเรียนไม่จบนะ
ซิ่วมาซิ่วมาซิ่วมา
<laughs> เป็นไงอาโปครับเออกลัวเหรอกลัวเปล่า
อย่าใช้คำว่าซิ่วมาเลยใช้คำว่าซ้ำชั้นดีกว่า
อ๋อ
ซ้ำชั้นเขาไม่เลื่อนให้
เออก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้
ใช่
โอ้นี่ถ้ามีหนูวิ่งมานี่ไม่น่าจะรอดนะ เออก๊อบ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 เป็นเหมือนกับดักหนูเลยอะ อ่ามาทำบุญให้อาหารไอ้เข้กัน <laughs> มาร่วมทำบุญด้วยกันอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นขนมมัน
ขนมมันคืออะไร
หัวไก่
หัวไก่ เปาให้เป็นเปล่า
ไอเป็น
นี่จ้ะอาหาร
อาหารครู
อ๋อนี่ หัวไก่นะอ่าเปาให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ครูก่อนหน้าครูก่อน
เลย
อืม
อืมดังแง่นดังแง่น
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
โอ้เบลอกว่าเดิมอีกนะ
นะครับออกเลยครับ
เอาถุงมือกลับ
อ๋อ
เอาวางไว้ พี่เขา ค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวอุ้มครับ
อ๋อครับเอาอะไรครับ
เอาไอ้ไอ้แค่นี้เหรอ อ่า อ่า โอ้ย
หาไม่เจอหาไม่เจอมองไม่เห็น
ไหนแม่เจน
วัว
เออมองไม่เห็น
มีมีตัวเออมีตัวโจร
อุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ย
มันนอนรอนานแล้ว
หัวใจไอ้ไปหน่อย
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหมันเร็วมากเลยอะเนี่ย เออ
ว้าหัวไก่เป็นแบบนี้นะ
อืม
โอ้
ลงไม่ได้อีกตกล่อง
ไปไหน
อ้าวไปนู่นแล้ว
อืม
ตัวไหน
ทุกคนใครไปอันนี้นะขอโทษนะบาปัวด้วย
เอา
อืม
เดี๋ยวมาแจนโยน
มันเอาไม่ได้อ่ะ
เอามาแจนโยนใกล้ๆหน่อย ตรงนู้นเนี่ยตรงตรงไอ้ไอ้ปากขาวนะโดนขี้นกขี้ใส่นะตัวนู้นน่ะ
ตรงไหนเนี่ยเหรอ
นู่นน่ะตัวนู้นน่ะปากขาวที่ขี้นกขี้ใส่น่ะ
อ้าว มันหลับหรือเปล่า
เอา
หลับ
เอา เขาจะกินหัวเพื่อนกันเองเอาเอา
เขาตาไม่ดี เขามองไม่เห็น
เอ้า ไม่เห็นกินของอันเปาเลย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายื่นมือ
เข้าไปขนาดนั้น
ไปไปพ้นไอ้ตรงนี้ดีกว่านะเออ
เอออย่านะอันตรายนะอันตรายนะ
อย่าอย่าสงสารมันเยอะ อย่าสงสารมันเยอะอย่าสงสารมันเยอะ เอาเอาเอา
แม่รู้ตัวนั้นตัวใหญ่เลย
นู่นลงน้ำไปแล้ว
อะไร
เราไม่รู้ว่ามันกระโดดได้สูงแค่ไหนนะ
โอ้โหดูตรงนี้ครับ ตัวใหญ่มากครับ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยกินนะเหมือนเขาหลับอ่ะ
เปา
อืม
น้องบอลลูนใส่
มาดูตัวนี้
เออเอาไหนใครโยนเข้าปากคนนั้นชนะ
เอ้า
โอ้โหไม่เข้าครับโอ้
อันเปาเขาไม่กิน
เขาบอกว่าเขาใช้ดมกลิ่นเอา ดูตัวนี้ดิ
โอ้โห เสียงดังกุบ
ป้าหนู
มันจะกัดกันเองนะเฮ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะอันนี้เจ็ดถึงแปดขวบ
โอ้โห
บอลลูนแฉแค่ของน้ำอะไร
โอ้ โหน่ากลัวมากอะ
อาโปมืออย่าจับลูกกรงดีกว่าลูก
เออ
เดี๋ยวบอกตาไม่ดีดู
เขียวมาใช่
จริงเหรอ
มาแค่ขี้แค่หนู
ดูดิแล้วดูตัวนี้ดิ
เด็กๆถ้าเด็กๆจะมาให้อาหาร
พี่นะเอ้ย้
โอ ยให้อาหารเองนะเด็กๆต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะครับ ดูครับโอ้โหน่ากลัวมากตัวนี้โดนขี้นกขี้ใส่ครับ หัวขาวมาเลย
ของปอไม่กินอ่ะ
ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะจะได้กินถ้าอยู่ขี่ๆกันนะไม่ได้แดกเลยอ่ะ
เออ
อืม
นั่นนั่นนั่น
โอ
มันจ้องอยู่นะ
้
อ่า
เอ้า
เออใครบอกว่ามันตาไม่ดีดูดิ
เออหูยขยับมาแล้วโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เนี่ยไหนบอกตาไม่ดี
มันมันไม่กระโดดใช่ไหม
เออ
เสียวว่ะเปา
ไม่มีใครรู้ว่ามันกระโดดได้สูงแค่ไหนนะ
โอ้ยดูเลย
มึงไปไกลๆเถอะ
ให้ให้ให้ไกลๆดีกว่านะ
โอ้
ไปไกลๆเปาให้ไกลๆให้ไกลให้ไกล
ยเสียงดังกึบเลย
อย่าเอามือไปทาบ
เออ
หนูลนดังไกลไม่ได้อ่ะ
เออ
เนี่ยดอนข้างๆเนี่ย
ไกด์ก็ไม่ไม่บอกอธิบายด้วย
โอ้โอ้โห
ไกลไม่สนใจพวกกูเลย
เป่าไม่ขึ้นไป เออนั่นโยนไปตรงนู้นตรงนู้นก็กินอยู่ครับ
พี่มันกระโดดได้ปะ
โดดได้ไม่ถึงครับผม
อ๋อโดดได้แต่ไม่ถึง
ชัวร์ ไหนบอกตามันไม่ดีดู
มันใช้กลิ่นไงพี่
โอ้มาดมกลิ่น
อืม ดมกลิ่นดมกลิ่น
ดูจ้องดูจ้อง
ดูดิ
ดูจ้องดูมันอ้า
โอ้โหดูตัวนั้นอ้าปากรอแล้ว
นี่มันไม่ได้อ่ะโยนเนี่ย
โยนตรงไหนก็ได้อย่าโยนลงน้ำไปเฉยอย่างเดียว
มัน ไซไซส์นี้มันโดดได้สูงแค่ไหนอะครับ
ก็เนี่ยตะแกรงนี่แหละ
ฮะ
อะ <laughs> ตะแกรงอะ
อ๋อตะแกรงนี้เลย
เอามือออกนะลูก เอาแค่ตะแกรงเอามือออกนะ
มูหนูนี่นะ
เปาเปานะไปเอามือเข้าไปครับ
นู่นนู่นไอ้ตัวโผงไอ้ตัวโผงไอ้ตัวโผงของเพื่อนมาแล้ว
โอ้โหมือ
ตัวนู้น
โอ้
น่าจะเพิ่งตื่นหิว
โอ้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 ย
มาเริ่มเลย
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊บอุ๊บอุ๊บเร็วเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันบุ๊บบุ๊บมันกินไก่ โอเค
โอ้โห โอ้ มันทำเป็นเสียงอะไรเสียงมันกัดเหรอ
เออไอ้บุ๊บบุ๊บนี่คืออะไร
เสียงงับนะ
โอ้
งับ
งับแรงขนาดนั้นเลยอ่ะ
จระเข้แรงแรงอ้าไม่มีหรือแรงงับครับผม
เขากัดกันเองบ้างไหม
ไม่ครับเนี่ยแต่แต่ตอนช่วงนี้จะกัดกันนะเพราะว่าผสมพันธุ์ครับผม้
โอ ดูเสียง
แรงงับมันมี
โอ้โหบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยอ่ะ อ๋ออ้าไม่มี
แรงอ้าไม่มีนะ
นั่นแสดงว่าเราก็ จับมันได้ตอนที่มันยังไม่อ้าปากนะ
ยตัวนั้นได้แล้ว
ขอโทษครับ
โหรู้ตัวใหญ่นั่นดิขี่เพื่อน
โอ้ยลง
อ้าปากเฟ้อเลยน่ะ
ห้ามลงน้ำห้ามลงน้ำลูก จะหมดแล้วนะ
อ๋อแรงอ้าไม่เยอะแรงงับเยอะกว่านะ
แรงงับเยอะกว่า
อ๋อเราถึงมันเห็นมันอ้าช้าเนาะ
เฮ้ย หนูเขากัดกันแล้วนะ
โอ้มาละ นี่ครับโอ้โห โอ้โหดูไหมแตนหมดยัง
ยังค่ะให้ลูกเดียว
โอ้อั่งเปาชอบมากเลย
ปลาละไอเค
เปารักไอ้เข้โอ้โหไม่รักด้วยหรอก
เยี่ยมเยี่ยมมากลูก
โอ้
เอา มันทำไมไม่เห็นน่ะ นี่ไก่หนูนี่
เขาชอบกินหัวไก่อันนี้เป็นขนมเขา
แม่หนูหยิบไม่ถึง
แม่หยิบให้
อ่า
อ่ะเหลืออีกสี่หัว
หัวไก่เป็นแบบนี้นะ
อ้าวไปหัวไก่เป็นแบบนี้โอเค
อ่ะ
อ่า
เอา เปาอีกสี่หัวเร็ว
อ้าวอีกเสียหัวมาแล้วเร็ว น้องจะฉี่แตกแล้วอ้าวเอาโอเคได้ได้เอาถุงมือใส่ในกระป๋องเลย
อ้าว อ้าว
เอาถุงมือใส่ในกระป๋องเลยครับ
แล้วปกติเขากินตอนไหนกันคะ
เอาใส่ในกระป๋องเลย
ไอ้พวกนี้อาทิตย์หนึ่งกินทีนึงครับ
นี่ไม่เลอะเลอะดู
อ๋อ
มาอ่าเปาเอาไว้พี่ครับโอเ
เลย
แต่ไปเชิญบอกต่อไปครับผม
ค
ไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวเราก็เดินเล่นต่อ
ฮัลโหล
จระเข้สองถึงสามปีครับ ตัวเท่านี้อ่ะ นี่จระเข้เด็กเมื่อกี้เป็นจระเข้ผู้ใหญ่ นี่คือเขาเลี้ยงไว้เป็นอาหารจระเข้นะครับเนี่ย <laughs>
ตุ๊กแกเลยอ่ะนู่นเราอยู่บนถังแม่
เออเหยียบถังขึ้น นี่ครับมาดูบ่ออนุบาล
ตุ๊กแก
โอ้ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
นี่ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือน
ห้าเดือน
เขาบอกว่าเราจะกินจระเข้ที่สี่ถึงห้าปี
อ๋อ
ใช่ครับ เอาหนังมาทางกระเป๋านี่คือสี่ถึงห้าปี
ไปดูนั่นก่อน
ถ้าเกินถ้าเกิน
อ่าเดี๋ยวอาโปอยากดูเหรอ
ห้าปีนี่หนังไม่สวยแล้วอันนี้เบาะน้ำน้ำเค็มครับผม
<coughs> นี่อันนี้บ่ออนุบาลนู่นเขาไปกองกันอยู่ตรงนู่นเลย
อันนี้อะไรนะ
นี่จระเข้น้ำเค็ม
ใส่ดุร้ายกว่า
โอ้ดี ใส่ดุร้าย เห็นไหมโอ้ โอ้ปากเขาจะแหลมแหลมจะรูดจะรูดนะ จระเข้น้ำเค็ม
มีหลุดมั้งไหมเนี่ย เขาถามว่ามีหลุด
อ๋อหลุดตรงตอนน้ำท่วม ครับ อันนี้สี่ถึงห้าปีไว้กิน
อ๋อ
อุ้ย ทำอะไรกัน นี่ สี่ถึงห้าปีไว้กิน
ตัวใหญ่ บ่อนู้นค่ะหน้ารถอ่ะ
อ๋อ จระเข้ตัวใหญ่ใหญ่สุดไหมในนี้
ใหญ่สุดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อพอพันธุ์แม่พันธุ์นี่ดู ตัวใหญ่เลย อ๋อ
เอาบ่อเดียวกัน
บ่อเดียวกันอ๋อเขาทะลุกันได้
อ่าอ่า บ่อเดียวกันค่ะเดินทะลุได้
นั่นไง เขาทะลุลงน้ำแล้ว
อืม
เออเออครับผมโอ้โห อันนี้เขาคุกคุณ
มีหลุดบ้างไหม
ไม่เคยครับเจ็ดปีไม่เคยหลุดเลยครับผม แต่จระเข้เผือกครับผม
จระเข้เผือก จระเข้เผือก
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูจระเข้เผือกกันต่อ
น้องหวยได้ไหม หัวเราะ
ไปไป อ๋อนู่นบ่อนู่นนู่น จระเข้เผือก
เต่าด้วยนะลูกไปเต่าด้วย
อ๋อนี่
ตู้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 
อันไหนเผือกอันนี้เหรอ
โอ้โห ลิงก็มี
จับได้เปล่าอ่ะ
จับไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันกัดมือ
<laughs> เอาเต่า
อุ้ยเต่าอันนี้เต่าอะไรอ่ะ
เต่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับผม
อันนี้อันนี้โตเต็มที่ยังคะ
อ้า
เป็นที่มีตัวใหญ่ไง ตอนแรกซื้อมาตัวนิดนึง
อ๋อ
เออ
พ่อค้าผมไม่โตแล้วนี่นะไม่โตแล้ว
เหมือนกันที่บ้านมีตัวหนึ่งก็เลยจะมาถามว่ามันจะโต
นู่นนะตัวใหญ่เต็มที่อยู่นู่นนะ
เต่าญี่ปุ่น
คือใหญ่สุดแล้วเนาะ
เยอะ
นั่นแหละ
ตัวใหญ่เดี๋ยวมาดูจระเข้เผือกกัน
โดนหลอกมาเขาจะไม่โตแล้ว
โดนหลอกเหมือนกันเลยอ่ะที่บ้าน
โอ้โห นี่คือจระเข้เผือกแต่ว่าก็ยัง ออกค้ำๆนะ
ก็ชอบเลี้ยงเต่า
แต่ว่ามันเป็นเผือก
อันนี้ก็
โอเคเปิด โอเคเปิด
เผือกไม่ใช่เผือก
อ๋อ
แต่ก็ยังมีสีค้ำๆหน่อย
ทำไมมันเรียก
อ๋อแต่ดูตาตาตาสีขาวเลย
อ้า
เฮ้ยไม่ได้ทำเขา โอเค แล้วก็มีงูด้วย
จระเข้ขาวจระเข้ทองหลาง
หนูจับเต่า
โอ้มีงูด้วยเนี่ย
อ๋ออะไรวะ
<laughs> นี่ไง
มันไม่เห็นขาวเลย
จระเข้ขาว
จระเข้ขาวมันชื่อเออใช่ชื่อเต็มเต็มคือทองหลางครับผม ถ้าเรียกกันในคนเลี้ยงก็จระเข้ขาว
อาป้านี่เมียคนประเทศเต่า
ไม่มีครับเนี่ย ไป
โอ
เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไม่ได้
อ้าว
กลัว กลัวกลัว
เฮ้ยเปล่าไม่เอามีอะไรเปล่า
เดี๋ยวมัดปากให้ครับ
เราไปอุ้มจระเข้เปล่า
จระเข้ดีกว่า
อุ้มด่า
โอ้
ไปไปไป
จ๊ะเอ๋
ไปไปอาโปอาโปเร็วไม่มีอะไรเลยไปพี่เปาไปอุ้มจระเข้แล้วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออไปเลยไปเลย
นี่เหรอตัวนี้เหรอ อันนี้คือพิสูจน์มาแล้วว่าดุสุด
ไม่ดุครับผมไม่เชื่อนะ
จริงเหรอ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะมาอุ้มจระเข้กัน
โอ้โห
เขาจะเหมือนยังชื่ออะไรนะ ชมพู
ชมพู่โอ้ชื่อชมพู่ซะด้วย
่ อารยา
<laughs>
อย่าพึ่งดิ
โอ้อย่าเพิ่งกันอย่าเพิ่ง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 
ใจเย็น มันไม่ใช่ของเล่น
โอ้ต้อง
รอก่อนลูกรอทำพิธีก่อน
เอารอก่อนนะครับ
มันกัดต่ออ่ะ
โอ้ขาดส
กัดสิ
ิ
ถ้าไม่กัดแล้วเขาจะต้อง
อ๋อ
ดูดิชูอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวเราสักครู่
เปาอย่าโยนเขานะเว้ยตายนะเว้ย
ครับผมมาที่ก่อนครับ อ๋อมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น ผมยังไม่กลัวเลย แล้วตรงนั้นไปทำอะไรอาบน้ำเหรอ
เออนั่นมีตัวเล็กอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ต้องจับสองมือ
จับสองมือนะจับหางก่อน
อุ้ม
แล้วก็จับจักรแล
อ๋อ
อยู่เฉยๆนะเปาอย่าเพิ่งปล่อยนะ
โอเคจับอย่างนี้
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
เออ
อย่าปล่อยนะ
อย่าปล่อยนะ
ยิ้มดิ
ยิ้มหน่อยเอาออกไปมีมีแมส
เปา
<laughs> เป็นไรสั่นนะ
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวพี่อยู่นี่
<laughs>
จับ
แม่จับเปล่า กลัวโปกลัว เออ
หนึ่งทำไมเปาหน้าไม่ดีเลยอ่ะหน้าแบบ
กลัว
อุ้ย เขาก็ไอ้นี่
นิ่มครับ
เอ
อยู่เออนี่
นิ่มนิ่ม
อดิ้นอยู่
ไม่ได้คิด
อ้าว
เสียงขู่เหรอ
โอ้ ยกลัวนะกลัวนะกลัว
ขู่ครับมันขู่สัตว์
กลัว
อ๋อครู
ลูกลูกน้อยมันร้องด้วยโอ้เออร้องเอ๊ะเอ๊ะ เอาเอาเอามาดูมาดู ดู เฮ้ย นี่เอาเอาโปมาดูเลย
นี่ทำไมเขาร้องโอ้แหวะแหวะ
เออ เออ
เอกเอก อ๋อเขาฟักมาจากไข่อย่างนั้นแล้วก็มานี่ป่ะ
อ๋อนั่นไงอ๋อนี่เป็นที่
เออ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฟักไข่เขาเนี่ยครับ ที่ฟักไข่เขาแล้วก็นี่
อืม
เหมือนอันนี้มาเตรียมจะลงบ่อเนาะแต่ว่าเอามาเป็นบ่ออนุบาลก่อน
ฝึกปะเออ
เออ
เมษา
เราทีแรกนึกว่าเสียงร้องครับตัวนี้ห้าเดือน
ไข่จระเข้เราสามารถเลือกเพศเลือกเพศได้นะ
เป็นเสียงขู่เขา
ว่าจะ
อันนี้ขู่เหรอนึกว่าร้อง
ตัวผู้ตัวเมีย
ขู่ครับขู่
อุ้ยไม่เอาไม่ทำตามพี่เขาพี่ก็ทำให้รู้ว่าน้องเขาขู่
ดูเขาขู่ด้วยดิ โอ้นี่นึกว่าร้องเรียกแม่ที่ไหนได้ขู่จะกัดแล้วคุณเลิก
อืม
ไม่ไม่ครับปู่เขาไม่ชินกับคนเนี้ย
อ๋อ
กับผมเองก็ไม่ชินนะ ผมเพิ่งเกิดครับผม
เอออันตรายอันตราย นี่ครับ วันนี้เราก็ไปก่อน นะอั่งเปา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
โอเคก็ใครพ่อแม่ของใครช่องปลาปุยงาเตือนด้วยจ้า
เออโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายโปบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วพาเที่ยวจระเข้วันนี้ไป